สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ผู้กองดั้มซิ่งดินด่วนครับ มื้อนี้บ่ได้แล่นดิน เฮาก็มาเฮ็ดโรงทานอยู่วัดครับ หลวงพ่อลาวมรณภาพ พิธีพระราชทานเพลิงศพ มื้อนี้ก็มาเอาบุญเอาทาน มา มา มื้อนี้เฮ็ดโรงทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บครับ เข้าคิว เข้าคิวกัน อย่าเพิ่งแตกแถว ได้แล้วก็ตักเส้นครับ เส้นก็ยื่นไป เอาข้าวมีต้องเอาหยังใส่ เอาถั่วงอก แล้วก็ยื่นมา แล้วก็ผู้ตักน้ำก็ตักครับ ตักน้ำ หม้อต้นฮ้อนฮ้อนๆ ดวดดวดครับ ไฟแฮงๆ ไฟแฮงๆ หม้อเดือดๆ แล้วก็ตักริน ตักริน ตักรินมา แล้วก็โยกไป โยกไป ผู้ใส่ก็ใส่ ผู้ตักก็ตัก ก็ตักน้ำครับ ตักน้ำ โอ้ แล้วก็มาเอาพริก น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว พริกเกลือ โอ้ ข้าวคั่วบ่ได้ใส่ ใส่บักพริก เอาน้ำปลา แม่ค้าตักน้ำ คนสวย ผู้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ผู้ตักน้ำ ตักก็ตัก ตัก ตัก โอ้ ตักซิม ซิม โอ้ เป็นไง แซ่บบ่ บ่แซ่บ บ่แซ่บ บ่แซ่บก็ปรุงอีก อ่ะ ปรุงเอาน้ำตาลใส่อีก ให้มันหวานอีกจักหน่อย บักหล้าน้อยเด้ บักหล้าน้อยก็ตักน้ำตาลใส่ โอ้ ตักหลายแท้เนาะ สิว่าเป็นเบาหวานบ่หำ พอตักแล้วก็เอาพริกหลายโพด โอ้ พอดี เอาบักพริกใส่ พริกใส่แล้วก็เอาน้ำปลา พริกน้ำปลาใส่ เป็นจั่งใด แซ่บบ่ เอาชิมแล้ว นี่ โอ้ คือสิเผ็ดแฮง เผ็ด โอ้ เบิ่งหน้าก็ฮู้